มาอีกแล้ว วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้ออีกแล้ว อันนี้จะอยู่หลังวัดประชาสรรค์นะครับ อยู่ถนนทางไปไพศาลีนะครับ เป็นร้านคล้ายๆกับร้านหลังอำเภอตากฟ้านะครับ พริกจะเหมือนกันคล้ายๆกันครับ แต่ว่าน้ำซุปที่นี่จะออกจะเข้มข้นนะครับ พริกค่อนข้างจะหอมนะครับ
ก็แว้นไปแว้นมา
เขาใช้เตาถ่านนะครับ ในการต้มก๋วยเตี๋ยวนะครับนี่สั่งหมี่เหลืองมาเป็นไง อร่อยมาก <laughs> น้ำเข้มข้นจริงๆ โดยเฉพาะน้ำตกนะครับ น้ำตกเนื้อ เนื้อจะออกนุ่มกรุบๆนะครับ ไม่ต้องเปื่อยมากนะครับ <laughs> อร่อยจริงๆ <laughs> พริกก็เข้มข้นหอม หอมพริก เรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่าเงี้ยว